ไอคอนจะไปไหน
ไปไถนาช่วยพ่อ
เอาลงมาทำไม
ลืมไปว่าขับรถไถไม่เป็น
ฮะ
ลืมไปว่าขับรถไถไม่เป็น
ทำอะไรคะ
ร้องเพลงค่ะ
น้องเพลงค่ะ น้องชอบหมาไหมคะฮะ
เจ้าค่ะ
ถ้าเผื่อโกโก้มาน้องกลัวไหมคะ
กลัว
กลัว ถ้าโกโก้มาน้องทำยังไงคะ
เอาชนตีเอาชนตี
เอาส้นตีนเลย
น่ะไม่อีกแล้วเราโดนชนตีแล้วไงโกโก้โกโก้ไปดูแล้วโอ้โอ้
ถ้าโกโก้มาน้องทำยังไงคะ
ตีเอาชนตี
แม่มะพร้าวกินได้ไหม
กินได้ แต่มันยังกินไม่ได้ ไอ้คอนทำอะไร
อย่าเด็ดมะพร้าวกลัวคนมาขโมย
ใครจะมาขโมย
แม่ไง
โอ้ยจักไผสิมาขโมยของเพิ่นจักไผสิมาขโมยของเพิ่น